โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็เป็นนิทรรศการปิดคอร์สทีนี้เราจะมีชิ้นงานตัวอย่างของเด็กๆแต่ละคนนะคะ เริ่มจากชิ้นงานแรกก็คือเป็น Template Powerpoint อาจารย์ถามหนูหน่อยที่หนูออกแบบทำไมถึงเลือกสีประมาณนี้ในการออกแบบสีหรือว่าภาพต่างๆ ที่หนูใส่เข้าไปเนี่ย
ก็หนูชอบสีแบบนี้
หนูชอบสีนี้ใช่ไหมคะจริงๆ Template Powerpoint ที่ให้ออกแบบเนี่ยกลุ่มตัวอย่างก็คือระดับปริญญาตรีเพราะฉะนั้นหนูให้เหตุผลว่าหนูชอบแบบนี้แสดงว่าโดนใจปริญญาตรียัง
โดนใจค่ะ
น่าจะได้นะคะทีนี้หนูช่วยบอกอาจารย์นิดนึงหน้าไหนเป็นอะไรบ้าง
ก็อันนี้เป็นหน้าแรกค่ะสำหรับ template
อือฮึ อืม
ไว้ใส่ชื่อเรื่อง
ชื่อเรื่องจำได้ไหมเราทำเรื่องอะไรกันไป PowerPoint เพื่อนๆจำได้ปะ เอาแล้วนวัตกรรมใช่ไหมคะ
ค่ะ
เนื้อหาสังเกตได้ว่าเด็กๆเขาจะใส่รูปที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะหรือว่าอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆซึ่งตอนนั้นที่มอบหมายเนื้อหาไปก็คือเรื่องเกี่ยวกับ
นวัตกรรมค่ะ
นวัตกรรมทางการศึกษานะคะหน้านี้เป็นหน้าแรกนะคะโอเคต่อไปมีส่วนของอะไรบ้างแนะนำเพิ่มเติม
หน้าแรก หน้าของหน้าเนื้อหาค่ะไว้สำหรับใส่เนื้อหาข้างใน
หนูเลือกพื้นหลังตรงนี้เป็นสีสำหรับวางเนื้อหาใช่ไหมคะตรงบริเวณสีน้ำตาล
ค่ะ ค่ะ
แล้ว ตอนที่ทำ PowerPoint จำได้ไหมใส่ตัวพื้นตัวอักษรสีอะไรเอ่ย
สีดำค่ะ
คิดว่าชัดเจนไหมคะถ้าชัดเจนไหมสำหรับการใส่สีดำ
ชัดเจนค่ะ
มองเห็นชัดเจนเนาะนะคะนี่เป็นพื้นสำหรับพื้นหลังของเนื้อหาทุกๆ
ค่ะ
PowerPoint นะคะในที่เขาสร้างเนื้อหาขึ้นมานะคะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเฟรมสุดท้ายเฟรมสุดท้ายคงหนีไม่พ้นคำว่า
The end The end <laughs> จบการนำเสนอ
the end the end หรือ ใช่ค่ะจบการนำเสนอหรือบางคนอาจจะใช้คำว่า thank you ก็ได้เพื่อเป็นการขอบคุณผู้ที่ ฟังการนำเสนอของหนูอยู่นะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะสำหรับชิ้นงานชิ้นแรกนะคะเดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกัน โอเคค่ะเรามาดูกันอีกหนึ่งชิ้นงานนะคะชิ้นงานนี้สีสันสดใสเลยทีเดียวนะคะของแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ชื่อนางสาวชนทิชากองเขียวค่ะ
จ้า แรงบันดาลใจในการเลือกชิ้นงานที่ใช้สีแบบสดใสเนี่ยเพราะอะไรคะ
อยากได้สีแป๊ดๆนะคะ
อยากได้สีแป๊ดๆอยากคือแล้วตัวเองชอบไหมสีนี้
<laughs> ชอบค่ะ
ชอบแสดงว่ากลุ่มเป้าหมายตอนนั้นที่อาจารย์บอกแล้วก็คือเป็นกลุ่มก็คือปริญญาตรีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าหนูชอบคาดว่าคนอื่นจะชอบไหม
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
ไม่ทราบนะคะแล้วแต่ความชอบส่วนตัวนะคะแต่ในพื้นที่หนูจะจัดวางอะไรตรงไหนบ้างแนะนำแผ่นนี้เป็นแผ่นอะไรเอ่ย
แล้วแต่ความชอบค่ะ แผ่นนี้เป็นแผ่นหน้าแรกค่ะ ก็จะใส่ชื่อเรื่อง แล้วก็มี
อือฮึ
ใน PowerPoint จริงๆค่ะ จะมีรูปภาพด้วย
อือฮึ
<laughs> แต่อันนี้มันไม่ได้ใส่
อ๋อมีรูปภาพมีชื่อเรื่องใช่ไหมคะตอนนี้คือเรากำลังออกแบบ template ก่อนเพราะฉะนั้นในตอนที่เราเอาไปนำไปวางในโปรแกรม PowerPoint เราก็จะตกแต่งรูปภาพเพิ่มเติมนะคะโอเคอันนี้สำหรับหน้าแรกนะคะหน้าที่2ใช่ไหมคะใช้พื้นหลังเป็นสีขาวตัวอักษรพอจะจำได้ไหมคะว่าใช้สีดำแน่นอนขาวดำคู่สีนี้
ตกแต่งเพิ่มค่ะ ขาวค่ะ เป็นสีดำค่ะ มันจะเด่นขึ้นมา
ตัดกันชัดเจนอยู่แล้วโอเคค่ะแล้วก็ในส่วนนี้หนูมีวางภาพประกอบอะไรอีกไหมคะในส่วนของเนื้อหาเพิ่มเติมไหม
ค่ะ ภาพ น่ามีค่ะ มีนิดๆหน่อยๆแต่ไม่เยอะ
เป็นพวกภาพเนื้อประกอบเนื้อหาใช่ไหมคะ
น่าจะเป็นประกอบเนื้อหาค่ะ
โอเคค่ะอีกหนึ่ง template แผ่นสุดท้าย
Thank you ค่ะ
thank you อันนี้ในนู้นก็ใส่คำว่า thank you ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พอไหมพอไปวางแล้วจริงๆ
พอค่ะ
หนูได้ตัวอักษรสูงประมาณไหนได้
จำไม่ได้
จำไม่ได้ที่วางถ้า thank you ก็น่าจะไม่สูงมากอะเนาะเพราะว่ามันจะยาวนิดนึง
<laughs> ค่ะ ค่ะ แต่มันพอดีค่ะ
อือฮึแล้วมีวางอะไรตกแต่งเพิ่มเติมในโปรแกรมอีกไหม
หน้าสุดท้ายไม่ได้วางอะไรเลยค่ะ
ไม่วางอะไรเลยก็คือขอบคุณอย่างเดียวเลยเพราะว่าเราตกแต่งส่วนนี้ไว้แล้วเนาะนะคะโอเคขอบคุณชนิชาค่ะ
แค่นี้เลยค่ะ
โอเคมาถึงคนที่3แนะนำตัวเองนิดนึงจ้ะ
ชื่อนางสาวจุฑารัตน์คำพงค่ะ
จ้ะ พูดถึงแรงบันดาลใจของงานศิลปะชิ้นนี้หน่อยได้ไหมคะอันนี้เป็นเหมือนเดิมค่ะชิ้นงาน Template PowerPoint นะคะ
ค่ะ ก็ ที่วาดรูปต้นไม้ก็คือเหมือนว่าเทคโนโลยีของการศึกษาเนี่ยเปรียบเสมือนต้นไม้มันต้องมีความเจริญงอกงามก้าวหน้าขึ้นไปอะค่ะ
อืม
ก็เลยเอาโลโก้ไอแบบไอคอนมาใส่
ก็คือเอาเรื่องของต้นไม้แล้วก็มีอ๋อมีเป็นไอคอนเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆนวัตกรรมต่างๆใช่ไหมคะที่เอามาใส่เป็น
ในต้นไม้
เหมือนเขาเรียกเป็นอะไรมันเหมือนเป็นตัวแทนของว่าต้นไม้มันมีการเจริญเติบโตเทคโนโลยีก็มีการเจริญเติบโตเหมือนกัน
ค่ะ
ถูกไหมคะอยู่ตลอดเวลาด้วยโอเคอันนี้เป็นหน้าแรกใช่ไหมคะ
ค่ะ
หน้าที่สองเป็นยังไงอาจารย์ขอดูนิดนึง
หน้าที่สอง
หน้าที่สองก็ยังมีหนึ่งเอกลักษณ์ตั้งแต่ที่มาจากปกใช่ไหมคะก็คือเรื่องของต้นไม้เอาใส่รูปต้นไม้แล้วก็พื้นที่เนื้อหาเป็นสี
มีต้นไม้
ขาวเนาะนะคะหนูวางตัวอักษรสีอะไรหนูจำได้ไหม
ค่ะ สีดำค่ะเพราะว่าพื้นมันเป็นสีอยู่แล้ว
สีดำ พื้นมันเป็นสีสันสดใสอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เลยเลือกที่จะใช้ตัวอักษรสีดำแล้วก็ได้วางภาพประกอบอะไรในแต่ละเฟรมไหมคะ
ไม่ค่อยได้วางเพราะว่ามัน
เนื้อหามันพอแล้วใช่ไหมคะเพราะว่า
ใช่เพราะมันเหมือนมีรูปเยอะแล้ว
จำได้ใช่ไหมคะที่อาจารย์บอกว่าเนื้อหาเนี่ยต้องวางเท่าไหร่
วางไม่เกิน7บรรทัด
7 บรรทัดต่อแล้วก็ต่อบรรทัดก็ต้องไม่เกิน7
ต่อ
คูณ 7
7 คูณ 7
ก็ต้องไม่เกิน7 คำ7 คำนะคะไม่ใช่7 พยางค์มันก็จะได้พื้นที่เนื้อหาตรงนี้พอดีแต่ว่าถ้าภาพไหนที่ จำเป็นต้องมีภาพประกอบ เนื้อหาไหนที่มีภาพประกอบเราก็ใส่เพิ่มเติมได้แต่ไม่ได้ใส่ทุกเฟรมใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคปิดท้ายโอ้โหสีสันไม่แพ้หน้าอื่นๆเลยเป็นไงคะแผ่นนี้ไว้
อันนี้ก็ใส่คำว่า the end ค่ะ จบการนำเสนอแล้วก็มีรูปรอบๆเล็กๆน้อยๆค่ะเกี่ยวกับเทคโนโลยีการศึกษาค่ะ
อ๋อ มีรูปที่ไปตกแต่งเพิ่มในโปรแกรม PowerPoint ด้วยใช่ไหมคะ โอเคจบด้วยแบบสีสันสดใสมากแล้วพอเราใช้วิธีเอา template ที่เป็นกระดาษเนี่ยเข้าไปในโปรแกรมยังไงคะสแกนหรือว่าถ่าย
ก็สแกนค่ะ
ก็ชัดเจนดีใช่ไหมคะสีตรงไหม
ตรงค่ะ
งั้นแสดงว่า PowerPoint หนูต้องสีสันสดใสตอบโจทย์ไว
ค่ะ เพราะว่าหนูตอนที่หนูทำอ่ะแบบหนูคิดว่าถ้าทำสีสันสดใสพอมันสแกนแล้วมันต้องได้สีสดแต่ว่าถ้าทำสีจืดเวลาเอาไปสแกนสีมันจะจืด
มันจะยิ่งจืดใช่แล้วมันก็ถูกต้องอย่างนั้นจริงๆด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคสวยงามมากค่ะขอบคุณค่ะโอเคค่ะทีนี้เมื่อกี้เนี่ยนะคะอาจารย์ให้จัดกิจกรรมสุดท้ายของวันนี้เลยก็คือให้เด็กๆเนี่ยช่วยกันโหวตหาแชมป์ของชิ้นงานที่ฝีมือถือว่าสุดยอดสุดละในบรรดาเพื่อนๆในห้องเนี่ยนะคะก็ได้ template PowerPoint ที่เป็นชิ้นสุดๆที่เพื่อนๆเลือกมาเนี่ย2ชิ้นนะคะก็ได้ใจจากการโหวตไปคนละ3เท่าๆกันเลยนะคะทีนี้เดี๋ยวมาดูกันบ้างว่าให้เจ้าของงานเนี่ยแนะนำชิ้นงานนิดนึงว่าเป็นยังไงมีที่มาที่ไปยังไงตอนที่หนูออกแบบอ่ะเล่าให้อาจารย์ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะก็หัวข้อนะคะก็เกี่ยวกับนวัตกรรมการศึกษานะคะ
ค่ะ
ก็ที่ออกแบบอย่างนี้ก็คือ อันนี้ก็จะเป็นหนังสือนะคะอันนี้ก็จะเป็นขนนกขนนกก็คือสมัยก่อนเนี่ยเราจะใช้หมึก
อืม
ใช้ขนนกในการเขียนหนังสือ
ค่ะ
ยังไม่มีปากกานะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบพัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆนะคะมีดินสอมีกระดานมีอะไรนะคะเพื่อช่วยในการศึกษาก็จะมีแบบรับปริญญาขึ้นมา
อืมก็คือเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของการศึกษาเนาะหมวกปริญญาอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอาจารย์ขอดูหน้าแรกนิดนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นักศึกษาเขากำลังจะสะท้อนให้เห็นว่าวิวัฒนาการของนวัตกรรมต่างๆที่มนุษย์คิดขึ้นมาใช้ทางการศึกษาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เริ่มจากเลยเมื่อก่อนเราก็ใช้กระดาษธรรมดาในการ
ค่ะ ใช้กระดาษใช้ขนนกใช้หมึกค่ะ
ใช่ใช่แล้วก็วิวัฒนาการมาเป็นเทคโนโลยีซึ่งณปัจจุบันเองก็ยังวิวัฒนาการไม่หยุดพัฒนาต่อไปเรื่อยๆโอเคค่ะส่วน
ไปเรื่อยๆใช่ค่ะ เมื่อก่อนก็จะเป็นขาวดำนะคะ
อ่า
แล้วมาสมัยนี้ก็จะเป็นเริ่มมีสีขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ
โอเคค่ะ ทุกอย่างที่จัดวางนี่มีความหมายหมดเลยเนาะนะคะสำหรับหน้าแรกนะคะไว้วางหัวข้อเรียบร้อยละต่อมาหน้านี้เป็นหน้า
ค่ะมีความหมายค่ะ อันนี้ไว้ใส่เนื้อหาค่ะ
ค่ะ
เราก็จะ
หน้า
ถอดกันหน้าแรกเหมือนกันค่ะคล้ายๆกัน
อือฮึ ก็คือยังมี ภาพที่ดึงมาจากหน้าแรกเพื่อให้มันรู้สึกมันเป็นเซตหรือว่าเป็นธีมเดียวกันเนาะนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นธีมเดียวกัน
ของหนูหน้าเนื้อหาแป๊บหนึ่งค่ะหน้าเนื้อหาของหนูก็จะเป็นสีครีมเนาะสีครีมแล้วตอนวางตัวอักษร
ใช่ค่ะ ใช้สีเข้มค่ะสีดำสีน้ำตาลเข้มหรือว่าสีแดงเข้มอะค่ะแดงเลือดหมูได้หมดเลยค่ะเพราะว่า
ใช้สีเข้ม อืม โอเคเพราะว่า
พื้นหลังเป็นสีอ่อน
พื้นหลังสีอ่อนเพราะฉะนั้นความชัดเจนในการอ่านเพราะว่าเราใช้ตัวอักษรสีเข้มมันนี้ช่วยได้อยู่แล้วนะคะพื้นสีอ่อนสบายตานะคะปิดเฟรมสุดท้ายด้วย
ค่ะ สบายตาด้วย ค่ะ
อันนี้หัวใจสองดวงนี้ไม่เกี่ยวนะคะหัวใจเป็นโหวตจากเพื่อนๆนะคะชิ้นงานก็จะเป็นบริเวณนี้แนะนำ
<laughs> ไม่เกี่ยวค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เหมือนหน้าแรกเลยค่ะแต่ว่าเราจะเพิ่มมาก็คือมีหมึก
สุดท้ายนิดนึง อือฮึ
ค่ะแล้วก็มี e-book e-book ก็คือพัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆเมื่อก่อนเนี่ยเราบันทึกงานใส่หนังสือเราพัฒนาการมาใส่แผ่นซีดีหรือว่าเรียนทางเทคโนโลยีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม จากหนังสือ ทางอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างนี้เนาะนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคนะคะออกแบบเกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรมแถมใช้ รูปภาพเนี่ยในการสื่อเรื่องเนื้อหาบอกเล่าเนื้อหาเกี่ยวกับนวัตกรรมได้ด้วยนะคะโอเคสำหรับ
ใช่ค่ะ
template ของแชมป์คนที่1เดี๋ยวมาดูของคนที่2นะคะเชิญค่ะแนะนำตัวเองนิดนึงก่อน
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ชื่อนางสาวสมรักสุขสมค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
สมรักแนะนำให้เพื่อนๆดูหน่อยสิคะว่าชิ้นงานของหนูเป็นไงบ้างหนูใส่อะไร
ค่ะอันนี้ส่วนนี้เป็นส่วนหน้าปกนะคะก็จะเริ่มมีต้นไม้ค่ะโดยต้นไม้จะไม่ค่อยมีใบนะคะก็เหมือนเป็นพัฒนาการแล้วก็
รูปต่างๆ
แบบว่าเหมือนเพิ่งเริ่มอะค่ะก็ยังไม่มีใบไม้ยังไม่แตกใบอะไรอย่างนี้แต่ก็แบบ
อืม อืม
เราก็ใส่ลูกเล่นแบบมีเด็กน่ารักน่ารักค่ะเกี่ยวกับการศึกษาหมดเลย
อืม
ค่ะ
ก็คือใบไม้ของสมรักเนี่ยมีทั้งที่เป็นใบไม้จริงแล้วก็รูปที่มันผลิดอกออกใบออกมาเป็นพวกอะไรคะเทคโนโลยีเนาะเป็นเทคโนโลยีเป็นนวัตกรรม
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นอุปกรณ์การเรียนใช่
ก็เป็นการสื่อเรื่องคล้ายๆของเพื่อนเลยก็คือสื่อว่านวัตกรรมเนี่ยมันพัฒนาไม่หยุดนิ่งเหมือนต้นไม้เองก็เหมือนกันนะคะโอเคนี่สำหรับแผ่นแรกไว้วางหัวข้อนะคะ
ค่ะ ค่ะต่อไป
ต่อมาค่ะ
ต่อไปก็เป็น ที่ใส่เนื้อหานะคะเนื้อหาก็อันนี้จะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับการเรียนหมดเลยทั้งในโรงเรียนค่ะในโรงเรียนหมดเลยเกี่ยวกับการศึกษา
อืม
ค่ะ
มีทั้งที่เป็นอุปกรณ์ทางการศึกษาแล้วก็อุปกรณ์เทคโนโลยีด้วยเนาะนะคะอาจารย์เห็นเป็นคอมพิวเตอร์เป็น
ใช่ค่ะมีวิทยาศาสตร์ ค่ะมี
อะไรอีกเอ่ย
ค่ะมีหนังสือแล้วก็มีแว่นขยายมีดนตรีก็มีค่ะก็กีฬา
อ่า โอเคนะคะก็คือไอคอนที่เราเอามาวางเนี่ยก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาเกี่ยวกับนวัตกรรมเนาะนะคะโอเคพื้นที่เนื้อหาเป็นสีขาวแล้วเราใช้ตัวอักษรสีอะไรจำได้ไหมคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช้เน้นเป็นสีดำค่ะเพราะว่าเวลาใส่แล้วมันจะอ่านชัดเจนมาก
โอเคค่ะขาวดำอ่านชัดเจนอยู่แล้วนะคะเลือกสีเข้มๆไว้บนพื้นอ่อนโอเคมาถึงเฟรมสุดท้าย
ค่ะ ค่ะเฟรมสุดท้ายก็จะเป็นเด็กค่ะที่ว่าเจริญเติบโตแล้วอยู่บนต้นไม้ที่เป็นพุ่มใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็จะมีเกี่ยวกับการรับปริญญาค่ะเป็นสำเร็จมีเหรียญมีเกี่ยวกับ
เป็นไอคอนที่เกี่ยวกับการศึกษาเนาะก็คือ
ที่ ค่ะที่สำเร็จการศึกษา
กำลังสะท้อนให้เห็นว่าการศึกษาเด็กที่ได้รับการศึกษาที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วมันก็เหมือนต้นไม้ที่
เจริญเติบโตค่ะ
เจริญเติบโตเต็มที่เนาะนะคะโอเคขอบคุณค่ะสำหรับแชมป์คนที่2นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งชิ้นงานนะคะที่ผ่านการโหวตมาสดๆร้อนๆเลยเมื่อกี้งานของแนะนำตัวเองหน่อยนึง
เอกพลครับ
เอกพลครับคณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์ปี3หมู่1ครับ
โอเคเอกพลชิ้นงานชิ้นนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
เรียนอย่างไรให้ได้ดีในยุคไอทีครับ
งานเป็นอินโฟกราฟิกนะคะหัวข้อคือเรียนอย่างไรให้ได้ดีในยุคไอทีนะคะทีนี้เอกพลใส่เรื่องราวอะไรไหนตรงไหนบ้างเล่าให้อาจารย์ฟังนิดหนึ่งมี6
ครับ
step ใช่ไหมคะ6 step ในการเรียนดีเนี่ยเป็นยังไงบ้างอ่ะเล่าให้
ครับผม อ๋อผม
อาจารย์ฟังหน่อย
เพื่อให้ เด็กๆเข้าใจง่ายครับผมจะทำเป็นแบ่งเป็นทีละ step ครับ
อือฮึ
ทำตามทีละ
มี
step ครับก็จะ
ค่ะ
ได้ผลครับ
ยกตัวอย่างหน่อยหนึ่งมี step อะไรบ้าง
step แรกก็ กำหนดตารางชีวิตครับ
เป็นไงเอ่ย
ก็จะแนะนำให้เป็นทำใน แบบโทรศัพท์ เนี่ยครับ
คือเหมือนเป็นการกำหนดปฏิทิน
อ่าครับ
เวลาการทำงานในแต่ละวันใช่ไหมคะให้ใช้เวลาให้คุ้มค่าประมาณนี้เนาะนะคะ
ครับผม
step 2 step 3ลองพูดสั้นๆดูหน่อยของเรามี
step สองก็ไม่เสพติดโซเชียลครับ
อือฮึ
เพราะว่าส่วนใหญ่เด็กสมัยนี้จะเสพติดโซเชียลครับ
เป็นไงเด็กปัจจุบัน
เป็นสังคมก้มหน้าครับอาจารย์
แค่พอดีพอดีเนาะใช้โซเชียลมีเดียก็แค่พอดีพอดี
ครับผม
step ที่3จะให้เรียนเก่งต้อง
ต้องเตรียมตัวก่อนเรียนครับโดยการ search หาข้อมูลใน Google ครับ
ทำไหมจริงๆทำไหม
อ๋อจริงๆก็ ทำบ้างครับ
ใช่ไหมเพราะปกติเราอยู่หน้าจอเราใช้ Google อยู่บ่อยๆอยู่แล้วใช่ไหมคะก็ใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วยการ search หาข้อมูลความรู้เตรียมตัวมาเรียนเนาะนะคะ
ครับผม
อีก3 step step ที่4 ค่ะ
step ที่สี่ก็บันทึกการสอนนะครับโดยเราจะบันทึกจาก การถ่ายรูปบันทึกเสียง แล้วก็บันทึกวีดีโอครับ
ก็คือเราใช้ตัวเทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์เนาะนอกจากเอาไปไว้เล่นเกมอะไรเพื่อบันเทิงอะไรของเราแล้วเนี่ยเอามาบันทึกเหตุการณ์หรือว่าเสียงหรือภาพในห้องเรียนเพื่อเอาไปใช้ทำอะไรคะ
เพื่อไปใช้ทบทวนครับ
ก็มี step ของการทบทวนไหมอ๋อบันทึกแล้วแล้วก็หายังโอ้บันทึกแล้วได้ความรู้จากในห้องเรียนแล้ว step สุดท้ายยังต้องเอา
หาความรู้เพิ่มเติมครับ
อ๋อยังหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ 6 step นี้นะคะ
อีกทีหนึ่งครับ
ไม่ว่าใครถ้าลองเอาไปทำจะเรียนเก่งแบบเอกพลเลยใช่ปะคะ
ครับผม
โอเค ขอบคุณรองแชมป์ค่ะ
ครับขอบคุณ
เดี๋ยวเรามาเจอแชมป์สำหรับอินโฟกราฟิกกันอีกหนึ่งคนนะคะ เชิญค่ะ มีหน้ามา <laughs> นัทกมลสวัสดีค่ะ หนูแนะนำนิดนึงของหนูสีสันสดใสมาก อินโฟกราฟิกของหนู step เรียนอย่างไรให้ได้ดีในยุคไอทีใช่ไหมคะ มีทั้งหมดกี่ขั้นตอน แนะนำอาจารย์หน่อยหนึ่ง
ห้า ห้าขั้นตอนค่ะ ขั้นแรกก็คือต้องศึกษาก่อนเรียนโดยแบบบางครั้งเราก็เข้าไปดูเนื้อหาออนไลน์เตรียมตัวก่อนที่จะมาเรียนในห้องเรียนค่ะ
ก็คือวันนี้จะเรียนเรื่องอะไรรู้มาล่วงหน้าจากที่อาจารย์แจ้งไว้ใช่ไหมคะ หนูก็ใช้เทคโนโลยีในการค้นหาข้อมูลเตรียมตัวมาให้พร้อมนะคะ
ค่ะ
step ที่2
จดบันทึกบทเรียนโดยใช้ภาพอะค่ะบางครั้งเราจำไม่ได้แล้วก็วาดเป็นรูปเพื่อให้เราจำได้ง่ายขึ้นนะคะ
บางทีข้อความเยอะๆมันทำให้เราจำยากใช่ไหมคะแล้วยิ่งเรียนหลายๆวิชาเข้าไปไงลืมหมดใช่ไหมเพราะฉะนั้นแปลงข้อความต่างๆให้เป็นภาพ step ที่2มันก็จะช่วยให้เราเรียนได้เก่งมากขึ้นใช่ไหมคะอีก3 step ค่ะ
step ที่สามคือบันทึกเสียงหรือถ่ายรูปตอนที่เราเรียนไว้อะค่ะเพื่อแบบบางครั้งเราเรียนไม่ทันใช่ไหมคะเราก็กลับไปดูรูปหรือไม่ก็เปิดคลิปเสียงที่เราอัดไว้ฟังเพื่อจะได้ทำความเข้าใจในบทเรียนมากขึ้น
โอเคแล้วปกติหนูใช้อะไรคะใช้สมาร์ทโฟนเหรอคะในการบันทึกเสียงแล้วก็ภาพด้วยหรือเปล่า
ค่ะ ภาพถ่ายรูปด้วยค่ะ
แล้วก็
step ที่สี่
ได้ภาพได้เสียงมาแล้ว step ที่4
จัดสรรเวลาต่างๆให้เหมาะสม ก็รู้จัก
ในหนึ่งวัน
แบ่งเวลา
ทำอะไรบ้างลองเล่าให้ น้องๆเพื่อนๆฟังดูสิคะ
<laughs> ก็แบ่งเวลาทำการบ้านบ้าง ก็ปกติอะค่ะ
ยิ่งช่วงงานเยอะๆนี่เป็นไงคะ
หนูต้องจัดสรรดีๆอะค่ะ
ยิ่งต้องจัดสรรดีๆใช่ไหมไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดอาการดินพอกหางหมูใช่ไหมปลายเทอมอย่างนี้ด้วยนะคะโอเค
ใช่ค่ะ
step สุดท้ายเนาะนะคะ
ทำแบบทดสอบออนไลน์เพิ่มเติมค่ะ ถ้า
ปกติหนูก็จะเข้าใช้อินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะแล้วมันก็จะมีเว็บต่างๆที่ให้เราได้ลองทำแบบฝึกหัดอะไรอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ทางคณิตศาสตร์มีเยอะไหม
มีเยอะค่ะ
เข้าไปแล้วคือเขาเฉลยให้เลยปะหรือ
เฉลยพร้อม แบบอะไรอะวิธีทำด้วยอะ
อ๋อโอเคถ้างั้นก็มันทำให้เราเหมือนเรื่องไหนที่อาจจะไม่เข้าใจในห้องเรียนเราก็ไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมเขาเฉลยอธิบายก็เข้าใจมากขึ้นใช่ไหมคะโอเคแล้วสีสันต่างๆทำไมหนูถึงเลือก
ค่ะ ค่ะ
template ตัวนี้มาใช้ในการออกแบบ
ก็สีเหลืองๆมันทำให้ภาพมันดูสว่าง
ให้มันดูสดใสเนาะนะคะเพราะว่ากลุ่มของเราก็คือเรากำลังออกแบบให้กับ
ค่ะ
ปริญญาตรีใช่ไหมคะสีสันต่างๆที่หนูใช้ก็ค่อนข้างสดใสภาพประกอบเป็นภาพอะไรบ้างคะตรงนี้ที่เอามาใส่
ก็ เกี่ยวกับนาฬิกาก็เกี่ยวกับเวลาโน้ตบุ๊กก็แล้วก็โทรศัพท์ก็เกี่ยวกับ
อือฮึ
ตามขั้นตอนที่ว่าให้ไว้
อ๋อก็คือภาพเนี่ยส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับ5 step ที่หนูมาใส่ไว้ตอนแรกใช่ไหมคะโอเคค่ะสีสันสดใสน่าสนใจมากโอเคค่ะขอบคุณค่ะสำหรับนักกมล อีกหนึ่งชิ้นงานค่ะแผ่นพับใช่ไหมคะ เป็นแชมป์เก่าจากเมื่อกี้เอกพลได้อะไรนะคะได้ชิ้นงานไหนนะ
อินโฟกราฟิกครับ
อินโฟกราฟิกคว้าไปแล้ว1รางวัลนะคะอีกหนึ่งชิ้นงานที่ เป็นแชมป์ใช่ไหมเนี่ย ได้ไปเท่าไหร่7แต้มด้วยกันนะคะ7คะแนนโหวตจากเพื่อนโอเคเอกพลแนะนำแรงบันดาลใจในการวางชิ้นงานหรือว่าคอนเซปต์ของตัวแผ่นพับที่เราออกแบบแบบเนี้ย
ครับ
มาให้เพื่อนเพื่อนฟังหน่อยค่ะ
แผ่นพับอาจารย์ให้ทำเรื่อง วัยรุ่นไทยรู้ทันสื่อนะครับ สื่อก็คือแบบข่าวสารนะครับผมก็เลยคิดว่าจะทำแบบเป็นแนว ข่าวที่เป็นเท็จนะครับ
อือฮึ
โดย มีต้นแบบมาจากหนังสือพิมพ์ครับ
อ๋อแสดงว่าตรงเนี้ยที่เอามาตกแต่ง ก็คือเป็นข่าวเท็จหมดเลยเหรอคะ
หน้าแรกจะเป็นข่าวเท็จนะครับ
หน้าแรก
อันนี้หน้าแรกจะเป็นข่าวเท็จครับ
แบบนี้ ทั้งสองส่วนด้านบนตรงนี้
มีหน้าแรกอย่างเดียวครับที่เป็นข่าวเท็จ
หน้านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หน้านี้เป็นข่าวเท็จแล้วก็
แล้วก็ส่วนหน้าอื่นๆก็จะเป็นเนื้อหาครับที่เป็นจริงครับ
อ๋ อ ก็คือเนื้อหาเราแฝงในรูปแบบของการจัดวาง layout คล้ายๆหนังสือพิมพ์
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็เลยแทรกเนื้อหาการที่ว่าวัยรุ่นไทยจะรู้เท่าทันสื่อทั้งหลายเนี่ยต้องทำยังไงบ้างใช่ไหมคะก็แทรกมาในเนื้อหาแล้วก็ภาพประกอบต่างๆที่คล้ายๆหน้าตาของหนังสือพิมพ์เลยใช่ไหมคะ
ครับผม
บอกอาจารย์หน่อยได้ไหมคะว่าสรุปแล้วว่าถ้าจะให้วัยรุ่นไทยเนี่ย รู้ทันสื่อต่างๆว่าสื่อต่างๆมันมีทั้งประโยชน์มีทั้งโทษเนี่ยเขาควรจะทำยังไงบ้าง
คืออย่า คือรู้ข่าวมาก็อย่าเพิ่งปักใจเชื่อครับ
อือฮึ
คือเราอยู่กลางๆไว้ก่อนจะดีกว่าครับ
เราเรื่องของการแชร์อะไรเงี้ยใช่ไหมคะบางทีเรารับข่าวเท็จมาแล้วแชร์เลยอย่างนี้ดีไหม
ครับผม ไม่ดีครับเพราะอาจข่าวจะเป็นอาจจะเป็นข่าวเท็จได้ครับ
โอเคนะคะเพราะฉะนั้นแผ่นพับที่เป็นโจทย์ให้เด็กๆทำวันนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการให้รู้เท่าทันสื่อนะคะซึ่งของเอกพลก็ มาจะเป็นหนังสือพิมพ์เลยนะคะก็เป็นสีสันต่างๆแล้วก็ตัวหนังสือที่ชัดเจนก็น่าจะช่วยให้เด็กๆอ่านได้ง่ายมากขึ้นเนาะนะคะ โอเคขอบคุณค่ะของเอกพล
ครับผม
ของไอราดานะคะ รองแชมป์สำหรับอีกหนึ่งชิ้นงานก็คือแผ่นพับใช่ไหมคะเมื่อกี้หนูได้แชมป์อะไรไปแล้วนะคะ
แชมป์ออกแบบ Powerpoint ค่ะ
Template พื้นหลัง PowerPoint ใช่ไหมคะ
แชมป์ ใช่ค่ะ
อันนู้นได้แชมป์นะคะคราวนี้ยอมให้แชมป์ใหม่สักหน่อยนึงนะคะหนูขอเป็นรองแชมป์ก็ได้เดี๋ยวอาจารย์ให้หนูช่วยอธิบายนิดนึงว่าแผ่นพับ ของหนูเนี่ยเรื่องอะไรแล้วก็มีเนื้อหาอะไรข้างในบ้างคร่าวๆนะคะ
ค่ะ ก็
ชื่อเรื่อง
ชื่อเรื่องก็คือคนยุคใหม่ใส่ใจและรู้เท่าทันสื่อค่ะ ก็จะทำแบบวัยรุ่นนิดนึง เพราะว่าให้วัยรุ่นได้อ่านนะคะ
คือใช้สีสันเข้ามาช่วย่เนาะนะคะ
ใช ค่ะ
ตัวอักษรหัวเรื่องชัดเจน
อย่างนี้จะเป็นแบบเปิดได้
อือฮึ
ค่ะ เปิดมาข้างใน เนื้อหานะคะ ก็จะเกี่ยวกับคนยุคใหม่นะคะ ใส่ใจและรู้เท่าทันสื่อค่ะ ก็คือความหมายของการรู้เท่าทันสื่อนะคะ แล้วก็แนวคิดที่ว่าเราจะทำยังไงถึงเราจะรู้เท่าทันสื่อไม่ตกเป็นเหยื่อของสื่อนะคะ
อืม คือถ้าศึกษาแผ่นพับนี้แล้วหลังจากศึกษาจบรับรองว่าไม่หลงเชื่อสื่อหรือว่าเสียข้อมูลสำคัญสำคัญให้กับสื่อ
ใช่ ต้องมีสติมากกว่าเดิม
มีสตินะคะโอเคหนูมีอะไรเหมือนจะมีอะไรซ่อนอยู่ในนี้อีก
<laughs> ค่ะ ค่ะ ลูกเล่นนะคะอันนี้ก็จะเปิดได้ หัวใจสำคัญ
อ๋อ
ในการรู้เท่าทันสื่อเลย
อันนี้จะเป็นส่วนของหัวข้อเนาะนะคะหัวข้อที่หนูซ่อนไอ้รายละเอียดไว้อีก
ใช่ค่ะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบดึงได้เลย อ่านทีละหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้
อืม
ก็คือหัวใจสำคัญของมัน
อืมโอเค
ค่ะ
หัวใจสำคัญของหนูมีทั้งหมด7ข้อใช่ไหมคะ
8 ข้อค่ะ8 ข้อ
อ๋อโอเคอาจารย์ไม่ได้ดูด้านล่าง8 ข้อเนาะนะคะ
ค่ะ นี่ก็จะพับเก็บได้
เนื้อหามีเยอะแยะแต่ใช้พื้นที่นิดเดียวเองนะคะ เพราะเราดีไซน์ให้สามารถที่จะ
ใช่ค่ะ เปิดได้ใช่ค่ะ
พับเก็บได้ โอเค ด้านหลังล่ะคะ ด้านหลังของหนูมีอะไรอีกไหม
ด้านหลังก็จะเกี่ยวกับผู้จัดทำชื่อผู้จัดทำคณะแล้วก็
อือฮึ อืม
Facebook ติดต่อได้
โอเค เผื่อใครอยากได้ไอเดียอะไรจากเราหรือ ให้เราช่วยเหลืออะไรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบแผ่นพับเนาะนะคะสองส่วนตรงนี้ก็คือเป็นหน้าปกที่พอพับมาแล้วมันก็จะมา
ได้เลยค่ะ
เจอส่วนนี้เอามีเป็นคลิปๆไหนหนูเก็บติดสมมติว่าเราอ่านจบแล้ว
จบแล้ว
ติดหัวใจเพื่อนที่ติดไปโบ โอเค
นี่ค่ะพับเก็บ
โอเคเก็บพับกระเป๋าสะดวกโดยที่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะยับเนาะเพราะว่ามันถูกพับเก็บกันอย่างนี้เรียบร้อยแล้ว
สอดเก็บได้ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณไอรดาค่ะสำหรับแผ่นพับสวยๆเก๋ๆที่ซ่อนข้อมูลไว้อีกเยอะแยะเลย ขอบคุณค่ะ